สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอย่าทุบผมนะกรรชัยลั่นขออนุญาตลุงพลเผยคลิปจุดเปลี่ยนชีวิตหนุ่มกรรชัยหลังเห็นคลิปเดือดลุงพลเกลี้ยกล่อมทำร้ายนักข่าวพร้อมทั้งถามลั่นนักข่าวช่องดังมาถ่ายรูปตนเองขออนุญาตหรือยังเจ้าตัวถึงกับบอกขนาดณเดชน์หรือตัวเองยังไม่เคยให้นักข่าวต้องมาขออนุญาตเลยซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้โพสต์คลิปลงทวิตเตอร์ส่วนตัวของตนเองประมวลภาพลุงพลในชัยพลวิภากับจุดเปลี่ยนชีวิตหลายๆครั้งเพียงชั่วเวลาไม่นานประกอบเพลง Live and Learn ของบอยโกสิยพงษ์พร้อมระบุข้อความด้วยว่าลงเพื่อขอบคุณพี่บอยโกสิยพงษ์สำหรับเพลงนะครับและขออนุญาตลุงพลสำหรับภาพด้วยนะครับเห็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อนอย่าทุบหลังผมนะครับผมสั่น แฮชแท็กลุงพล แฮชแท็กโหนกระแสขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ